อืม
เดี๋ยวทำเอานี้เสร็จนะเดี๋ยวมันเหลี่ยเสร็จเดี๋ยวมันออกอีกเออออกได้แล้วโอ้ยโล่งอก
ไม่เอา
ต้องทำที่นี่เอาออก
อ่ะ
ไอ้เด็กเด็กเบียร์ปั๊มหัวใจมาก <laughs> ตายอย่างไม่รู้เมื่อกี้ยังให้ใจงับนี่
อืมกินออกมายังหายใจอยู่
อย่า อย่าช่วยปั๊มหัวใจลูกมาทีนี้ ลูก เฮ้ย เนี่ยมันมึกแม่มันออกพอจะออกช่วยช่วยไป เมื่อกี้ยังยังเฮือกอยู่ ให้ตัวนั้นแล้วออกมาลุกปิดหัวหมดเลยหัวข้าวกูจะมาดูเป็นชั่วโมง ที่ตาย ลุกคลุมนะ ห่วงลูก เออ ไม่ต้องห่วงลูกไม่ต้องห่วงห่วงคนเกิดประตูเนี่ย
ดูดนมมามากินนี่เนื้อดูดนม
ปวดไปขึ้นอย่างนี้
มาปั๊มหัวใจนึงเจอหม้อเบียร์เข้าไป
เออ
หม้อเบียร์
แล้วปั๊มสัก ไม่เกินสี่ห้านาทีแรก
ก็อีก อีกขนุนแล้วก็ไอ้นี่
นี่ตัวเมียทั้งคู่เห็นไหม
อืม
ใช่ป่ะ
คนไหนๆเราเข้าไปเราก็ตรวจ
กินก็กินอาหารอยู่โอ้โหนี่
ยิงออกมา ออกแล้ว หัวโผล่แล้วออกแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ลูกยัง
หัวมันออกมาแล้ว เดี๋ยวเบงออกมา
มันเห็น
ตัวนี้คงไม่ต้องเป่าแล้วดิน
ได้ไม่เป็นไร
ผู้ตัวเมียลุ้น
หลุดมาอย่างหรือยังขาอยู่
หลุดออกมาแล้ว
โอ้หลุดมาแล้วเออออกมาลูก
นี่
ไอ้เบียร์ไปนอนต่อไว้ผ่าลูกก่อน พอนี้ชอบกินกันเลือกเลย ชอบคนไม่ได้
เดี๋ยวดึงสะดือนะ
มันก็ใช่ที่บอยถึงมันก็ใช่ อาไปให้มึงนะว่าลูกจะขัดที่ลูกยางไป ลองละ ไหน แต่งตัวอย่าง ไปนี่มันหนักมากเนี่ย แล้วโทมันใหญ่กว่าเก่า
เออเออใช่
อันนี้กี่ตัวเนี่ยสาม
ไม่ไปอ่ะ
อืม
ไม่ไป
อืม
กินอะไรแปลกืๆเอามาดิ
อ ม
เอามา ลองกิน
นี่คือ
นี่
พร้อมไปโรงเรียนกันยัง
ไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมอีก อ่าแล้วจะไปกี่โมง
เราค่อยไป
เจ็ดโมง ไป
นี่มันเจ็ดโมงกว่าแล้ว
ไปไปไปเลย
เจ็ดโมงกว่า
ไปดูสาม